หลังจากที่สหภาพยุโรปหรือ อี ยู ออกประกาศให้ใบเหลืองประเทศไทย กรณีสินค้าประมงไทยเข้าข่ายการทำประมงผิดกฎหมาย ขาดการรายงานและขาดการควบคุมหรือ ไอ ยู ยู ซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลไทยมีนโยบายในการแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจัง จนวันนี้สามารถบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเป็นระบบ รวมทั้งผลการดำเนินงานหลายเรื่องได้เห็นผลเป็นรูปธรรม ทั้งนี้ก็เพื่อนำไปสู่การจัดระเบียบเรือประมงให้ได้ตามมาตรฐานสากลพลเรือโทจุมพลลุมพิกานนท์รองเสนาธิการทหารเรือในฐานะประชาสัมพันธ์ศูนย์บัญชาการแก้ไขปัญหาการทำการประมงผิดกฎหมายหรือสปมผ.บอกถึงภาพรวมการแก้ไขปัญหา ไอ ยู ยู ตลอด เจ็ด เดือนที่ผ่านมาว่าขณะนี้ประเทศไทยสร้างกติกาที่มีประสิทธิภาพตามข้อกังวลของ อี ยู เสร็จเรียบร้อยแล้วโดยเฉพาะเรื่องการวางระบบทั้งในเรื่องการปรับปรุงกฎหมายด้านการประมงการบริหารจัดการประมงไทยการทำแผนแก้ไขปัญหาประมง ไอ ยู ยู ระดับชาติการตรวจสอบย้อนกลับสินค้าประมงไทยระบบติดตามเรือหรือ วี เอ็ม เอส และการแก้ปัญหาการค้ามนุษย์ที่เกี่ยวข้องกับแรงงานในทะเลเรียกได้ว่ามีการวางระบบตามมาตรฐานสากลแต่ขณะเดียวกันเรื่องของการจัดระเบียบนั้นคงต้องใช้ระยะเวลาในการดำเนินการโดยเฉพาะการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือกันในทุกภาคส่วน
ผมต้องเรียนว่า อี ยู เนี่ยนะเขาไม่ได้ดูมาตรวจเหมือนกับการบ้านข้อหนึ่งข้อสองข้อเล็กข้อย่อยไม่ใช่เขาจะดูภาพรวมนะครับที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าเขาก็มีความพึงพอใจในเดือนตุลาที่เขามาเนี่ยนะครับเขาก็มามาดูแล้วว่าเออเป็นไปตามนะครับมาตรฐานแล้ว
แม้ว่าการจัดระเบียบจะยังไม่สามารถทำได้ครบทุกเรื่องแต่ขณะนี้ก็มีความคืบหน้าไปมากอย่างการเพิกถอนทะเบียนเรือประมงที่ผิดกฎหมาย แปดพันยี่สิบสี่ ลำ การกำหนดพื้นที่ทำการประมงไม่ให้เกิดความขัดแย้ง ระหว่างประมงพื้นบ้านและประมงพาณิชย์โดยกำหนดที่ หก ไมล์ในอ่าวไทยและ สาม ไมล์ในทะเลอันดามัน การติดตั้งระบบติดตามเรือประมงไทยนอกน่านน้ำและเรือประมงใหญ่กว่า หกสิบ ตันกลอสโดยติดตั้งในเรือทุกลำและเรือขนาดอื่นรวม สี่พันเก้าร้อยแปดสิบหก ลำทั้งยังมีการควบคุมจำนวนเครื่องมือทำการประมงโดยกำหนดขนาดตาอวนและตาอวนก้นถุงให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนอกจากนี้ในส่วนการช่วยเหลือชาวประมงที่ได้รับผลกระทบคณะรัฐมนตรีหรือครม.ยังอนุมัติเงินช่วยเหลือแล้ว สองร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทพลเรือโทจุมพลบอกถึงการดำเนินการต่อจากนี้ว่าการแก้ปัญหา ไอ ยู ยู เข้าสู่แผนการดำเนินงานโรดแมประยะที่สองแล้วโดยจะมีการนำกฎหมายและแผนที่ได้รับความเห็นชอบจากครม.มาปฏิบัติและบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุด
กฎหมายถ้านะครับบังคับใช้ไม่ได้มันก็ไม่มีประโยชน์ หรือบังคับใช้แล้วไม่ไม่ยุติธรรมกับผู้ถูกบังคับใช้ก็ไม่มีประโยชน์เช่นเดียวกัน ทั้งหมดนี้คือสิ่งต้องเข้ามาคุยกันทั้งระบบครับ
สำหรับหน่วยงานจาก อี ยู จะเดินทางมาประเมินผลการแก้ปัญหา ไอ ยู ยู ของไทยอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งผลการพิจารณาของ อี ยู จะเป็นอย่างไรนั้นคงไม่สำคัญเท่ากับทุกภาคส่วนของประเทศไทยร่วมมือกันแก้ปัญหาเพื่อให้บรรลุเป้าหมายของการทำประมงอย่างยั่งยืนและได้มาตรฐานสากล